สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ เกือบ สามหมื่น ราคาทองวันนี้ ยี่สิบหก กรกฎาคม เกือบ สามหมื่น ราคาทอง ยี่สิบหก กรกฎาคม พุ่งพรวดหนัก ราคาทองคำประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ปรับราคาขึ้น ห้าสิบ บาท เมื่อเทียบกับราคาสุดท้าย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม โดยราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาท ตามข้อมูลล่าสุดจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำ เมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสี่ นาที ทองคำแท่งในประเทศ ราคารับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตามประกาศครั้งล่าสุด สำหรับทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ดสอง และมีราคาขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่ราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหก ดอลลาร์ต่อออนซ์ สรุปราคาทองคำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม หกสี่ ประกาศครั้งที่หนึ่ง ทองแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ดสอง ขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาท ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก ดอทคอม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระแสข่าวดังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ